รู้ว่ะไปหาอะไรกินกันปะ
ไปที่ไหนดีวะ
ร้านหม่าล่าปะ
ได้
เออแล้วจอยอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะมึงโทร มึงโทรดิ
ร้านตรงนั้นป่ะที่เลยหน้ามอไปอ่ะ
มอเทนไหม
เออมาที่งาน
จอยไม่รับอ่ะมึง
ร้านหม่าล่าตรงนั้นอ่ะ อร่อย กูโคตรหิวเลย
ฮัลโหลจอย ฮัลโหลมินว่าไง ไปกินหม่าล่าไหมอะ ไปกินหม่าล่าเหรอ ที่ไหนอะ ได้ได้เดี๋ยวเจอกัน มึงพรุ่งนี้เรียนกี่โมงอะ
9 โมงไหมวะ
เพื่อนมาแล้วสั่งกันยัง
ขอจ้ะ เอ อกว่าจะมายังไม่สั่ง
สั่งเลยสั่งเลยรีบ
เออเดี๋ยวเรียกพนักงานเลย
น้องคะ
ครับพี่ สวัสดีครับคุณลูกค้า ลูกค้าต้องการน้ำอะไรครับ
ขอเมนูหน่อยค่ะ
อ๋อทางร้านเราจะเป็นร้านหม่าล่ากับร้านทอดไข่นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเลือกนะครับ เชิญเลือกด้านหน้าได้เลยครับ
เอานึกว่ามีเมนูให้
เฮ้ยทำไมอ่ะเซ็งว่ะ
เออไปเลือกกัน
ไม่มีเลย
มึงกินอะไรดี
กินปลาหมึก
จัดไป
นี่นะครับจะเป็นหม่าล่านะครับไม้ละ10 บาททุกไม้นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ10ไม้ฟรี1ไม้ครับเชิญเลือกได้เลยครับ
กินอะไรดีอ่ะมิน
ฝันกูจะกินอันนี้
กูชอบอันนี้อ่ะ
พ่อค้าไม้ไหนอร่อยอ่ะ
พ่อค้าชอบเป็นไส้นะ
ตรงนี้เหรอคะ
อยากกินแบบ basic basic เหรอ
นี่ค่ะพ่อค้าเผ็ดปานกลางนะคะ
โอเคครับ โอเคครับ
อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ
โอเคได้ครับผม
อันนี้เผ็ดปานกลาง
ได้ครับผม
เผ็ดมากไปเลยมึง
อันนี้เผ็ดมากค่ะ
เ
อุ้ยเลิศ
ได้ครับ
ออ
สุดยอด
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
ไปตัวนู้นได้แล้ววะ
โอ้ทำไมได้เร็วจังวะ
เออ เรามาก่อนเปล่าวะ
โอ
ใช่
้
ไปเรียกพนักงานมาสิ รอนานแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะได้คะ
ครับทางส่วนของลูกค้านะครับ จะเป็นไส้เป็นส่วนใหญ่นะครับ จะทำให้การย่างนานนิดหน่อยนะครับสำหรับขออภัยในการรอนะครับ เดี๋ยวผมจะนำน้ำมาเสิร์ฟให้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ เร็วๆเลยนะคะหิวมากเลยค่ะ
รีบๆเลยนะคะ
รีบๆนะคะ
ขออภัยสำหรับการรอนะครับ คุณลูกค้าและนี่คือน้ำครับ
หิวจังเมื่อไหร่จะ
ขอบคุณค่ะ
ใกล้จะได้แล้วนะครับ
ได้เนี่ย
คุณลูกค้ารออีกแป๊บเดียวครับ
โอเคค่ะ
ร้อนร้อนเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
ได้แล้วครับคุณลูกค้า
ที ค่ะ
ทานให้
นานมากค่ะ
นานมากนะคะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
ทาน
มีอะไรแถมบ้างคะ
ครับ จะเป็นไส้กรอกแถมทุกอันเลยนะครับ
อุ้ยมีแถม
อุ้ย เลิศค่ะ
ทานให้อร่อยครับคุณลูกค้า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถ้าแผลให้อภัย
เออรอบหน้าก็มาอีกถ้าแถมอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ เก็บตังค่ะ
ครับทั้งหมด200 บาทนะครับคุณลูกค้า
มึงมีปะ
มินจ่ายให้ก่อนดิ
เออกูไม่มีตังค์สดอ่ะ
กูอีกแล้วนะพวกมึงอ่ะกูอีกแล้วนะ
เออ เดี๋ยวกูโอนให้
มึงเดี๋ยวโอนให้นะ
เออ
เดี๋ยวให้ตังค์สดนะนี่หอ
เท่าไหร่นะคะ
200 บาทครับคุณลูกค้า
ก่อน
200ใช่ไหม
ครับ
อิ่มมากเลยพุงเป็นชั้นเลย
เออโคตรอิ่มเลย
อันนี้นะคะไม่ต้องทอนนะคะ
อร่อยดีเหมือนกัน
อ๋อขอบคุณครับ
<laughs>
กลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มึงคือเลิศมาก
ใช่
เลิศมากแม่
รอช้ารอช้าแค่ตอนแรกนะ
ว่าไปตามมันแหละ
แต่ว่าก็คือแบบมีของแถมอะไรก็ดีนะพวกพ่อค้าก็แบบบริการก็ดีนะ
ใช่การบริการดีมากร้านนี้คือแบบมีการขอโทษลูกค้าด้วยมึง
ต้องมีครั้งหน้าแบบเนี้ย
ใช่ เออมันก็ต้องอยู่กันยาวๆอ่ะร้านเนี้ย
เออใช่เพื่อนเลิศ กลับกันค่ะ
ไปกลับบ้าน
แล้วมึงกลับหอเลยปะ
กลับสิ
กลับเลยกลับเลย
โอเคไป
ไป
โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะคะบ๊าย
ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะได้วะ
มึง
ครับคุณลูกค้า
เขาไม่
ขอบคุณที่รับชิม ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรานะ
คลิปอะไร
บ๊ายบาย